คือการจำได้หมายรู้ ทุกคนที่นับถือศาสนาพุทธและศึกษาธรรมะนะฮะ
อืม ค่ะ
คงจะทราบเรื่องนี้อาจารย์ไม่ต้องลงลึกแต่พูดคำว่าสัญญาคำว่าสัญญาจำได้หมายรู้อย่างเช่นชาตินี้คุณยุ้ยศึกษาด้านสื่อสารมวลชนมีความรู้เรื่องธรรมะระดับใดระดับหนึ่งก็แล้วแต่
อา อืมๆๆ
พอเราทิ้งกายสังขารก็คือตายไปจากความเป็นมนุษย์ในชาตินี้จิตวิญญาณก็จะมีหน้าที่ขนหรือเก็บเอา
ค่ะ อ๋อ
คุณสมบัติทางความรู้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่คุณบันทึกไว้ในตอนเป็นมนุษย์เนี่ยถือติดตัวกลับไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในภพชาติต่อไปด้วยเพื่อให้คุณเอาไปใช้เพื่อต่อยอดใช่ครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เราบางครั้งคิดอะไรใหม่ๆได้ในชาตินี้ก็หลงผิดดีใจคิดว่าฉันคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาแต่ความจริงยังไม่ได้คิดเลย
ค่ะ อ๋อเอาไปด้วยเหรอคะ อืม อา อาค่ะๆ
นึกกับคิดไม่เหมือนกันครับ มันสถาบันฝึกอบรมของผมเนี่ยผมก็เลยทำหลักสูตรอันหนึ่งคือกระตุกต่อมคิดพิชิตพลังสมองสอนให้คนไทยได้เรียนรู้ว่านึกกับคิดต่างกันอย่างไร
อืม อืมๆ อืม
แล้วก็ทำหลักสูตรก้าวหน้าออกไปอีกหลักสูตรหรือเป็นภาค2สอนว่าถ้าคิดเป็นใช้สมองเป็นใช้ปัญญาเป็นแล้วคิดยังไงที่เรียกว่าคิดบวก
อา
ทุกวันนี้เราพูดต้องคิดบวกคิดบวกคิดยังไงล่ะคือคิดบวกคำว่าคิดบวกเนี่ยเราต้องหันมาใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายให้ได้
อา ค่ะ
ซึ่งเป็นสมองซีกเดียวที่จะนำอีกซีกหนึ่งเพื่อศึกษาธรรมะที่เป็นนามธรรมได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งเราเรียนรู้ที่จะคิดวิเคราะห์ด้วยสมองซีกซ้ายนำขวาเราเรียกว่าจะให้สติปัญญา
อืมๆ อืม ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมสื่อสารกับจิตจักรวาลเนี่ยโดยวิธี
ๆอา
vertical telepathy แม้กระทั่งที่คุยกับท่านผู้ชมคุยกับคุณยุ้ยผมต้องสื่อตลอดเวลา
ๆค่ะ อา
เพื่อที่จะเอาความรู้ที่เป็นคำตอบว่าท่านผู้ชมน่าจะเรียนรู้สิ่งใดบ้างสังเกตไหมผมจะพูดเร็วเพราะเวลาสื่อคลื่นมันมาเร็วต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ก็เรียนว่าเราก็จะต้องใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายเรียกว่าใช้ปัญญาญาณของเราในการสื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
พูดจะไม่ผิด
อืมอืม
เรียบเรียงความคิดก็จะเรียบเรียงได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วฟังแล้วก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยฝึกฝนมนุษย์ไม่เคยเรียนรู้ว่าสติปัญญาของเราเวลาเกิดมาในสมองเรามีสองซีกเนี่ย
อืมอืม อืม อืม อืมอืม ค่ะ
สติปัญญาของเราเนี่ยไม่ใช่คำว่าสติปัญญาหมายถึงปัญญาทั่วๆไปที่เราจะใช้ได้เนี่ยมันมี4ระดับนะคุณยุ้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มนุษย์เราไม่เคยใส่ใจเลยไม่เคยใส่ใจที่จะฝึกคิดที่จะเรียนรู้ที่จะคิดเลย
อืมอืม ค่ะค่ะ
นะเพราะอะไรเพราะค่านิยมของคนในสังคมไม่ว่าคนไทยหรือชาติไหนก็ตาม
อืม อืมก็วกกลับไปที่กิเลสตัณหาต่างๆอา
นั่นอันหนึ่งอันที่สองก็คือเน้นที่ความเก่ง
อา
เก่งจริงนะตัวแค่เนี้ย
อืม <chuckles>
ใช่ไม่ใช่เราจะชมคนเนี่ยชมว่าเก่งนะ
ค่ะค่ะ อา
นั่นคือค่านิยมที่ผิด
ค่ะค่ะ
คำว่าเก่งได้มาจากไหนได้มาจากการขยันเรียนรู้เอารู้เรียนมากก็รู้มากคนที่รู้มากก็คือเก่งมากถูกไหม
ค่ะค่ะ อามีความรู้อืม
แต่เราไม่เคยสร้างค่านิยมใหม่ให้กับคนไทยและคนในโลกนี้เลยฉลาดจังเลยคุณยุ้ยนี่ฉลาดมากหนูฉลาดจังเลย
อืม อืม
เราไม่เคยสร้างค่านิยมของคำว่าฉลาดเลยสังเกตไหมครับแล้วระบบการศึกษาบ้านเรานะไปถึงตรงนั้นต้องไป
อืม
เสียดสีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อาอาๆ
ว่าเน้นอะไรครับท่านอาจารย์ประมวลครับเน้นอะไรครับเน้นที่ความเก่งวัดความเก่ง
อาอาอา
ถ้าวัดเชาวปัญญาก็พื้นๆของสมองซีกซ้ายนำซีกขวา
อาอา
ถูกไหมฮะแต่ไม่สามารถวัดปัญญาญาณได้พอเราเห็นพระสายปฏิบัติที่ท่านอาจารย์
ค่ะ อืมอืม
ครับ
ประมวลกล่าวค้างไว้ท่านปฏิบัติแล้วท่านเข้าถึงสมองซีกขวานำซ้ายที่เรียกว่าใช้ปัญญาญาณได้
อืมอืมอืม อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เราก็เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์
อืม
เห็นเป็นผู้วิเศษเป็นผู้ประหลาดเอาแล้วพระภิกษุสงฆ์นักปฏิบัติเหล่านั้นไม่ใช่มนุษย์เหมือนคุณยุ้ยเหมือนผมเหมือนท่านอาจารย์ประมวลเลยฮะ
อืม อืม
ก็เป็นมนุษย์ด้วยกันแม้กระทั่งพระศาสดาทุกพระองค์หรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่เรากราบไหว้เคารพท่านระลึกถึงพระคุณของท่านตลอดเวลาพระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนเราไม่ใช่เหรอครับพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ธรรมะชั้นสูงด้วยอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
โพธิญาณก็คือใช้สติปัญญาขั้นสูงสุด
ค่ะ
เราเรียกว่าโพธิญาณถ้าเป็นภาษาจิตจักรวาลของเราเราเรียกว่าอริยญาณ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะซึ่งเราจะต้องมาหันมามองตรงนี้
ค่ะอาจารย์ปริญญากำลังจะบอกว่าคือแสดงว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกจิตได้
เข้าถึงตรงนี้ได้
เท่าเทียมกันทุกคน
ต้องฝึกจิตกับปัญญาให้ใช้ร่วมกัน
ค่ะ
เพราะมนุษย์เราทุกวันนี้ชำนาญในการใช้จิตขับเคลื่อน
อืมอืมอืม
พฤติกรรมทางความรู้สึก
ค่ะค่ะ
ขับเคลื่อนพฤติกรรมทางอารมณ์ถามว่าที่เรามีสีทั้งหลายทุกวันนี้
อืมอืม
เกิดมาจากกิเลสตัณหาใช่หรือไม่
ใช่
และกิเลสตัณหานั้นมาจากไหนมาจากการยึดติดในอำนาจยึดติดในผลประโยชน์และบางกลุ่มที่มาเป็นเสื้อสีมีโพกหัวอะไรเนี่ย
อืมอืม อืม ค่ะค่ะ
ก็มาจากการ มีสัญญากับอดีตจากอดีตชาติที่ผมคุยเมื่อวันจันทร์ที่แล้วว่ามาจากยุคพระเจ้าประดุงสงครามเก้าทัพก็มีอาฆาตแค้น
อ๋อ อ๋ออืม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  มันติดมาจากชาติที่แล้ว
เป็นสิ่งที่ไม่เคยละวางที่พระเจ้าสอนว่าให้อโหสิกรรม
อ๋อค่ะ
แล้วท่านอาจารย์ประมวลก็ย้ำเมื่อจันทร์ที่แล้วว่า
ครับ
อืมอืม
ทันนะที่น้องยุ้ยบอกทันไหมทันไหม
ค่ะใช่ใช่
ถ้าวันนี้
อ่า
และเร็วๆนี้
ค่ะ
กลุ่มทั้งหลายที่จะออกมาทำอะไรกันเนี่ยนะไม่รู้จักอโหสิกรรมให้กัน
อืม ค่ะ
ไม่ลดลาวาศอกให้กันและกันอาจารย์ก็พยากรณ์ไว้ขออนุญาตแบบแย่งอาชีพหมอดูฟันธงว่าตุลานี้จะเป็นตุลาอาถรรพ์จะมีวันมรณะเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะ ย้ำเป็นครั้งที่สองเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ
ถ้าไม่สำนึกที่จะรักกัน
ถ้าไม่สำนึกถ้าจะรักกัน
คือขอ
ครับ
อืม
อนุญาตนิดหนึ่งนะครับที่อาจารย์พูดถึงศึกเก้าทัพเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องขอ
ผมขออนุญาตไปไกลถึงปลายอยุธยานะ
งอดีตนะ
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
เป็นเรื่องของอดีตเนี่ยนะเป็นเรื่องของอดีตนะซึ่งเราทำสงครามกับ
ให้เวลาหนึ่งนาทีคุณประมวลค่ะค่ะค่ะ
โดยเฉพาะก็คือพม่า
พม่าใช่ค่ะ
นะครับ ก็ผัดแพ้กับผัดชนะ
อืม
นะครับผู้แพ้ก็ต้องเป็นเฉลย
ค่ะ
ถูกริบลูกริบเมียอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เมื่อสงครามเก้าทัพคราวที่แล้ว ผู้นำทัพคือพระเจ้าประดงหรือพดุง
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ก็มาแพ้ ก็ลูกหลานบริวารก็ถูกริบถูกเกณฑ์มาเป็นเฉลย
ค่ะ
ความ
ถูกประหารชีวิตไป
อืม
ถูก
ก็มี
อืม
ประหารชีวิตก็เยอะ
ค่ะ
ความเครียดแค้นตรงนั้นก็มาฝังมาอยู่ในจิตวิญญาณดวงที่ถูกประหารชีวิตไปนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าจิตวิญญาณดวงนั้นนะครับ
อืม
ที่บอกว่ามีอะไรติดตัวมาก็คือความแค้นติดตัว
อืม
คือตัวสัญญาที่บอกสัญญา
ค่ะตัวสัญญาที่ว่าค่ะ
นะ
ขอโทษขอแทรกนิดหนึ่ง
ใช่ครับอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
สัญญาคือการจำได้หมายรู้
อืมอืม
การจำได้คือจำเรื่องราวในอดีตได้จิตวิญญาณเป็นผู้จำนะแต่จิตหยาบของปัจจุบันนี้เขาไม่รู้หรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็คำว่าหมายรู้คือหมายรู้อารมณ์ของความเครียดแค้น
ค่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นในครั้งกันนั้นครับนะขออนุญาตขยาย
อืม ค่ะ
ครับ
ความนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
เชิญท่านอาจารย์
ค่ะค่ะ
เมื่อจำได้แล้วจำได้หมายรู้ตรงนั้นว่าชีวิตเรานี่ถูกโดนมา
อืมว่าเคยโดนอะไรมานะอืมอืม
ก็มาถึงวันนี้ ก็มาเกิด ในภพนี้ชาตินี้ประเทศชาตินี้
อืมอืม
ก็ถึงเวลา
เป็นภพชาติสุดท้ายด้วยครับ
มันจะเป็นภพชาติสุดท้ายของเขา
อืม
ครับของเขาและทุกๆคน
หรือของหลายๆคนอีก
ที่ชมโทรทัศน์อยู่และพวกเราทุกคนภพชาติสุดท้ายเท่านั้นแต่
อืม ค่ะ อ่า
สุดท้ายจะจบสวยไม่สวยถ้าสวยคือนิพพานนะฮะ
น่าค่ะ
ครับ
ไม่สวยก็ต้องว่ากันต่อเพราะรายการนี้ยัง
อืม
ครับครับ
มีอีกนะฮะเราค่อยคุยกันต่อ
อืมจะได้ค่ะ
แล้วพอมาเจอกันอย่างนี้ก็ถึงเวลาที่เอาคืนกัน
อืม
พอเอาคืนกันด้วยอะไรป่ะด้วยแรงคาดอาฆาตเครียดแค้น
ค่ะ
ซึ่งขัดแล้วถึงสติ
อืม
นะมหาสติก็ไม่มีสติธรรมดาก็ไม่มี
ค่ะ
ถึงได้เห็น
อืม
รุกเราจะเอากันโน่นเอากันนี่นะครับบางคนก็
ค่ะ
อยู่ทำอะไรไม่ได้ก็ส่งคำแนะนำมาส่งปัจจัยมาส่งอะไรมา
อืมอืม
นั่นคือแสดงว่ามาจากสัญญาณเดิม
อืมอืมอืม
ของเขา สัญญาณเดิมก็คือความเครียดแค้นที่เขาได้รับมาในอดีตชาตินะครับซึ่งถ้าเราคุยกันเรื่องนี้แล้วเราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ยอมรับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จิตคือตัวเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
นะครับอันนี้คือพระเจ้าก็สอนจิตคือตัวเวียนว่ายตายเกิดจิตเป็นสัญชาตญาณหนึ่งรับรู้
อืม ค่ะ อืม
เก็บ อะไรต่างๆเป็นตัวสะสมทุกอย่างที่เราทำมาดีหรือชั่วโกรธหรือเกลียดเนี่ยเก็บกี่ภพกี่ชาติก็เก็บ
อืม ค่ะ แล้วเก็บมาอืม
ติดไปเลย แล้วก็ไปจุติ
อืม
ไปจุติไปไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
เลวชั่วเป็นสัตว์
อืม
เป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวควายเป็นคน
อืมอืมอืม ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็น
อืม
อะไรก็แล้วแต่
ค่ะค่ะอืม
นะครับแล้วเมื่อมาเจอกันเข้า จิตสองดวงมาเจอกันเข้าก็
อืมอืม
แค้นกันอยู่
ก็
ฟาดฟันกัน
จองเวรกันอยู่
ครับก่อนจะปิดเบรกตรงนี้อาจารย์ขอเติมนิดเดียวได้ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าจากที่ท่านอาจารย์ประมวลกล่าวเนี่ยก็คือว่ายุคนี้มันเป็นยุคสุดท้าย
อืม
ของจิตวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคพลังงานเก่า
อืม
ถามว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละยุคตั้งสมัยปลายศรีอยุธยาใช่ไหมฮะเก้าทัพ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
มาเจอกันตรงนี้เราจะต้องมาทำร้ายกันตรงนี้มาอาฆาตแค้นเอาคืนเพราะเป็นยุคสุดท้ายและเป็นภพชาติสุดท้ายของทุกๆคน แม้กระทั่งทางใต้เนี่ยทางใต้3จังหวัด4จังหวัดภาคใต้ที่เกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นก็มีสาเหตุมาจากกฎแห่งกรรมอันเกิดจากความอาฆาตแค้นอันเกิดจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อกันไว้อะไรต่างๆนะเดี๋ยวเบรกหน้าถ้ามีโอกาสเราจะพูดถึงอีกครั้งนึงครับ
อืมอืม ค่ะ อืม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  ได้ค่ะ แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ประมวลและอาจารย์ปริญญาพูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์บอกไม่ใช่เหรอคะว่าอนาคตเปลี่ยนได้
ถูกต้องครับ
ถูก
ใช่ไหมคะ
นะถูกครับ
นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เราต้องมานั่งคุยตรงนี้และพยายามเท้าความจากอดีตบ้าง
ในวันนี้ น่า
เพื่อจะไม่ให้ท่านผู้ชมมองว่าพวกเราหลุดโลกจนเกินไปนะเพราะว่าอภิปรัชญาเมตาฟิสิกส์เนี่ยคนไทยคืออาจารย์เป็นคนคิดค้นและค้นพบศาสตร์นี้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คนทั้งโลกเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยยังอ้างว่าฝรั่งไม่เห็นพูดแต่อาจารย์ปริญญาพูดผ่านรายการนี้เดี๋ยวบอกว่ารายการเราจะเลอะเทอะนะก็เลยพยายามจะไม่ให้ออกนอกกรอบวิทยาศาสตร์ไปมากนักนอกจากรู้จักพวกเรามากขึ้นแล้วเราอาจารย์ค่อยๆเปิดเผยบางสิ่ง
ค่ะ อืมอืม อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะให้ท่านได้รู้
ค่ะและเจตนาดีของพวกเราก็คืออยากจะให้เกิดความรักซึ่งนี่แหละความรักจะค้ำจุนโลกใบนี้
ครับผม ถูกต้องครับ
ให้อยู่ต่อได้ให้อยู่นานกว่าที่อาจารย์บอกว่ามันจะถึงโลกรั่วนะ
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปถึงว่าค้ำจุนโลกได้ค้ำจุนอย่างไรเดี๋ยวจะกลับไปที่โลกอีกครับ
ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ให้รู้ว่ามนุษย์กับโลก
สัมพันธ์กันยังไง
แยกจากกันไม่ได้เลย
ได้รวมถึงเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีการแจกหนังสือด้วยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะแจกหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ พลังจิตค้ำจุนโลกค่ะพลังจิตค้ำจุนโลกนะคะอ่านแล้ว น่าจะได้คำตอบในชีวิตและเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนทัศนคติของคุณได้นะคะเดี๋ยวขานเบอร์โทรศัพท์กันก่อนเลยนะคะ
กี่เล่ม
026786761 วันนี้ให้6เล่ม
6 คน6 ท่านแรก
6คนใช่ค่ะ6ท่านที่โทรศัพท์เข้ามานะคะโทรศัพท์เข้ามานะคะช่วงหน้าเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะช่วงสุดท้ายแล้วเราจะมาสรุปกันค่ะว่า2ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเริ่มรักเป็นหรือยังนะคะแล้วอนาคตเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ถ้าไม่อยากจะให้เกิดเรื่องร้ายเราเปลี่ยนได้นะคะสักครู่กลับมาค่ะสำนึกรักแผ่นดินค่ะ